กศนตำบลวังกะพี เข้ารับการประเมินคัดเลือก กศนตำบลต้นแบบ ห้า ดีพรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้การบริหารงานของนายวินัย ปิ่นอินทร์ ผู้อำนวยการ กศนอำเภอเมืองอุตรดิตถ์
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวจรินโลกเรื่อง ครูกศนตำบลวังกะพี ประวัติการทำงาน ปฏิบัติหน้าที่ ตำแหน่ง ครูศูนย์การเรียนชุมชน ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งครูกศนตำบล ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบัน กศนตำบลวังกะพี ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสองสี่ หมู่ที่สอง บ้านท่าทอง ตำบลวังกะพี อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์
ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ จำนวนผู้เรียนของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สิบหก คน มัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สามสิบหก คน รวมทั้งสิ้น ห้าสิบสอง คน ร้อยละของผู้เรียนที่เข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต และ อี เอ็กแซม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เจ็ด คน รวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ผู้เข้าสอบปลายภาค ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สิบสาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ยี่สิบแปด คน รวมทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดแปดห้า ที่มีผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาบังคับเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สิบสาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน ยี่สิบสี่ คน รวมทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า มุ่งมั่นในอาชีพครู เป็นผู้ประพฤติตนอยู่ในระเบียบวินัย มีคุณธรรมจริยธรรม ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และมีความรักความศรัทธาในวิชาชีพ งานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายในหนึ่งปีงบประมาณ เช่น โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพสำหรับประชาชนอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ เข้าร่วมพิธีเนื่องในวันสำคัญต่างๆอย่างสม่ำเสมอเป็นต้น ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศนตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ สภาพอาคารอยู่ในสถานที่มั่นคง มีความเป็นสัดส่วนและปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลักห้าส สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ สร้างนิสัยและสะดุดตา มีการแสดงข้อมูลสารสนเทศตามบริบทของกศนตำบลที่เป็นปัจจุบัน มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของตำบลตามบริบทของพื้นที่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลายที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ คอมพิวเตอร์ เป็นสถานที่ที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีในการเรียนรู้ของผู้ใช้สื่อบริการ ได้แก่ อินเทอร์เน็ต ไวไฟ สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ เป็นต้น เป็นจุดเช็คอินที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้เข้าใช้บริการ มีการจัดทำรหัส คิว อาร์ Code เพื่อใช้ในการศึกษาเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ ด้านที่ สาม กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ มีการปฏิบัติที่ดี Best Practice โครงการฝึกอบรม หนึ่งอำเภอ หนึ่งอาชีพ หลักสูตรการแปรรูปเห็ดนางฟ้า มีการดำเนินงาน มีการรายงานผล มีการเผยแพร่ทางเพจ เฟซบุ๊ก ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ร่วมวางแผนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ร่วมรับประโยชน์การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีภาคีเครือข่ายได้รับรางวัลโล่เกียรติบัตรจากการร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของกศนตำบล มีอาสาสมัครกศนตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน หรืออาสาสมัครรูปแบบอื่นๆ ที่ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ ด้านที่ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง มีการนำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีการนำนวัตกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้การพัฒนามาใช้ หรือเผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆ การนำนวัตกรรมไปใช้ หรือต่อยอดในการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน